ตามจริงเถอะ
ว่า
ก็เป็นเหี้ย
เมื่อไหร่จะได้เล่นใช่ไหม
ก็โหลดมาดิก็บอกให้โหลด
โหลดมาแล้วไม่มีใครบอกชวนเล่นเลย
เอาชื่อมา
โอ้ บอกโหลดแล้วโหลดแล้วก็ไม่มีใครฟังโอ้
เอาชื่อมา
ไอ้เหี้ยโอ้ไม่ได้จะกด โอ้ไม่ได้จะกดยิงโถเอ้ย
เหี้ยน่ะ
ชิบหายแล้วหมอพูดได้เขียวแน่
เจ้าเนี่ยอยากได้สีน้ำเงินอ่ะอยากได้สีน้ำเงิน อะไรก็ได้ไปลองดู
เหี้ยหมอพูดโอ้โหหมอพูดคิดไกลจัดอะ คิดไกลจัดอะ
ไม่ได้ว่ะ
ผมส่งไปในแชท Discord
เนี่ยเอาเนี่ยก็ได้เนี่ยเสียงเงิน เงินขาวอ่ะเงินขาวลองดู
อืม เ
เงินขาวลองดูเผื่อได้ เงินขาวลองดูเออเผื่อเดือนลูกเขียว
ลงไปเลือกกัน สวยครับ
เออได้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 
ตัว ranking ตัว rank
ส่งไปในแชทดิสแล้ว
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไปเอาขอนั่นก่อน อืม
เช็ดได้ปะ เช็ดได้แรง แล้วก็เด้งกลับ แล้วก็เล่นลูกนี้ลงหมูกลางไม่ได้หลุดเรื่องนี้มัน
พอเถอะ
โอ้เด้งไม่ได้โถ
เขาไปไม่ถึง
เฮ้ย
ลูกกาวลูกกาว
พระเจ้า Oh my god Holy shit what the fuck กรวกเข้าไป CMC ฮะ CMC
อืม ฟันกู
พระเจ้า ยิงอย่างช้า
มึงเก่งตายหรือไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ๆตะกรูอย่างช้าๆเด้งออกอย่างช้าๆว้า
เหี้ย ไอ้เหี้ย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 จ้า
ว มันไม่เด้งกลับอ่ะมันเด้งได้เนี่ย ดื้อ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  นั่นต้องเซตสกรูต้องเซตสกรูตรงเนี้ยต้องยิงสกรูตรงนี้แล้วก็ปิดล่างไม่ปิดล่างปิดล่างนั้นปิดล่างนั้น
เออดีแล้ว
ลง
ไม่ได้จ้า
กรวก
ไม่
เฮ้ย
หวยจ้า
โอ้โห
อุ้ย
สกรูเด้ง นั่นแหละที่ต้องการ
เด้งไม่โดนของตัวเองเลยจ้า
ได้เลยครับหมอผู้
จุดโกรธเนาะ
เดี๋ยวฟันกู อืม
ไหนหมอลองลูกนี้ดีก็ได้ อย่างนี้ก็ลงปะ
เช็ดแล้วก็หมอผู้จะต้องเล่นลูกดอกลูกโรสต่อ
เฮ้ย
ลูกโรสหรือว่าลูกเลขสอง
พี่ซีมา
เคลียร์และลูกกูมา
ยังนะ
ไม่เป็นไรหมอ
พูด
ยัง
ผู้อันนี้เล่นเล่นกันขำๆครับเล่นขำๆขำๆขำๆ
ช้าเกินไป
อืมพี่วิลเลียมหยิบได้เฮียแล้ว
จ่อเลยจ่อจ่อเลยแล้วก็ โอ้วะ
อาเฮลิคอปเตอร์อา
เหลือลูกเดียว
ลูก 13 จ้า
ยืนบังอยู่
นั่นแหละ ชนไปดีมากครับ
ลูก
เอาเลยหมอผู้ลูกนั้นให้หมอผู้ แต่จะตามแผนผมไหมนั่นคืออีกเรื่องนึง ถ้าตามแผนแล้วก็ มันจะไม่ลง
ยิงลูกได้เบามาก
โอ้ยมันไม่ลงอ่ะเฮียเฮียน่ะ
ไม่โอ้ Jesus no
โอ้พี่วิลเลียมชนะแน่เลยกรีด โอ้ยแต่ไม่โดนหรอกลูกดำอ่ะ หมอโก้จ้า
เหลือลูกดำ เอ๊ะ เขาเหลือลูกดำ
หมอผู้ต้องแรงกิ้งลูกนั้นให้ลง นะครับ
ค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนนั่นแหละไป โอเคเลย
พวกนี้ยิงยาก
เหลือสองลูกตรงกลาง
มันต้องออฟไซด์สกรูหรือไม่ก็ชิง
เฮียแล้วพี่วิลเลียมเฮียแล้ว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 เฮียเฮียแล้ว
ชิง ไอ้เคียโดนบัง ตายห่า
เฮียแล้ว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 ขอบคุณ OMG มาก จ้าได้ลูกแดงน่าจะลง
อยากฟัง
ลูกแดงน่าจะลง เฮียไม่ลงให้กูค่าดอกทองเนาะช้างเย็ดเฮีย
เรียบร้อยโดนแน่
หาเมอาเมฮ่าไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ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 ้ย
R I P R I P
เฮ้ยลูกขาวลูกขาวลูกขาว
เฮ้ย มา
เรียบร้อยฮะท่านผู้ชม
เรียบร้อยค่ะท่านผู้เจริญ ขึ้นด้วยปัญญาหาห้า
เอาบัง เอาโดนบัง
ไม่วาส่งไม่วาส่งไม่วาไม่วาอะไร
ลูกตัดสินลูกดำเอา
เฮียเฮียหมอพูดโอ้โหชนะแล้วชนะแล้ว
เขาไม่
ลูกดำครับเหลือลูกเดียว
ชนะแล้ว
Oh my god!
ชนะแล้วเรียบร้อย
อ้าว
อ้าว
อ้าวลูกขาวลง
ได้ แป๊บนึงครับแป๊บนึงนะหมอพูดแม่วาทักมาแบบว่าแป๊บนึงแม่วาทักมานะ
ไม่เอาแล้ว นี่แล้ว ถามว่าอะไร